อ่า นี่แม่พรามอยู่พอดีสวัสดีครับแม่พรามครับ
สวัสดีลูกสวัสดีจ้า
อันนี้มาหาแม่พรามที่ปากช่องเป็นไงสบายดี
สบายดีลูก
สบายดีเนาะ
ตามอัตภาพนักบวชเนาะ
<laughs> อ่า
จ้ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงลูกศิษย์ลูกหามาหาบ้างไหม
ก็มาเรื่อยๆลูกประกอบกับเข้าพรรษาด้วย
อืม อืม
นะเพราะว่าแม่อยากฝึกตัวเองให้เข้มข้น
อืม
เพื่อจะช่วยคนที่เขาไม่สามารถที่จะ โละหนี้ได้
อ่า
ด้วยตั้งจิตไม่ถูกต้อง
ครับ
นะจะสอนลูกศิษย์ตั้งจิต
อ่าฮะ
ก็คือใครที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอยากถือศีลมาหาแม่ได้
อ่า
คนละ3 วันลูกแต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้ามานะคะเพราะว่าตอนนี้ก็หลายๆคนก็
อืม อืม
แจ้งมาว่าคุณแม่คะอยากเข้าอบรมสมาธิด้วย
อืมนี่เป็นต้นไป
เพื่อ ดึงกำลังบุญถ้าใครคิดว่าตัวเองได้สร้างกุศลไว้มากทำบุญไว้มากเอ๊ะทำไมยังลำบากอยู่
อืม อ่า
ทำไมดึงกำลังบุญมาใช้ไม่ได้
อืม
แม่จะสอนว่าวิธีดึงบุญทำยังไง
อืม
นะพอสติมาปัญญาเกิดลูก
ครับ
ของแม่ใช้เวลาไม่นานเพราะแม่มีวิธีลัด
อืม อืม
เวลานั่งสมาธิหาทิศที่ตัวเองทิศของเราอะลูก
ครับ
นะจะต้องดูว่าทิศไหนเป็นทิศของเราอย่างพระพุทธองค์ท่านทิศตรัสรู้คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ต้องดูของแม่ตะวันตกเฉียงเหนือ
ครับ
นะทุกคนมีทิศของตัวเองพอจับทิศถูกมันก็จะไปได้ลูก
อืม
จ้ะ
อืม
ก็อันนี้แม่เตรียมงานค่ะ
มีเตรียมงาน
เตรียมงานเรื่องสร้างองค์พระปฐมเจดีย์พระพุทธมารดา
ยังไงบ้าง อ่า
เจดีย์ของคนเป็นแม่นะคะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มีท้าวมหาราชทั้งสี่
อ่าฮะ
แล้วก็เจ้าพ่อเขาใหญ่
อือฮึ
นะคะเจ้าพ่อเขาใหญ่มาบอกในนิมิตว่า ขอให้เอารูปท่านขึ้นด้วย
อือฮึ
ขออนุโมทนาบุญ
อืม
แล้วก็ยังมีรูปพระนางจามเทวีรูปคุณย่าโม
อืม ครับ
แล้วก็รูปแม่แห่งโลกธาตุพระแม่ธรณี
อือฮึ
แม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพนะแม่แห่งโลกธาตุที่มีพระคุณต่อเรา
อืม อืม
นะแล้วก็เตรียมงานกฐินด้วย
เตรียมงานกฐินด้วย
ปีนี้กฐินทานเยอะมากลูก
ปีนี้ เยอะแยะมากเลย
หลายวัดโอ้เฉพาะ
อันนี้เป็นป้ายที่ว่าเกี่ยวที่ทำอะไรนะ
อันนี้คือท้าวมหาราชเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ
บางคนเนี่ยเขานับถือปู่เวสแต่ท่านจะมาในปางเทวดา
อ่า อ่า
นะคือไม่ได้มาในปางยักษ์นะท้าวมหาราชของแม่เนี่ยมาในภาคเทวดาทั้งหมด
อืม ครับ
เพราะว่าจากนี้ไปจะพาลูกหลานสร้างบารมี
อ่า
นะก็ ถึงเวลาที่จะต้องไม่อยู่ในชุดของมารแล้วจะอยู่ในชุดของเทวดา
อ่า อ่า
ใครที่บำเพ็ญบารมีไว้มากแม่ก็ขอเชิญสร้างองค์พระปฐมเจดีย์พระพุทธมารดาเจดีย์ของคนเป็นแม่ นะเร็วๆนี้ค่ะแล้วใครอยากปฏิบัติมาที่สำนักได้เลย
อืม ครับ
นะแจ้งลงทะเบียนมาก่อน
อืม
นะลงทะเบียนผ่านคุณประวัติก็ได้นะ
อืม แล้วเห็นว่าอะไรนะแม่จะส่งดวงวิญญาณครั้งสุดท้าย
จะส่ง จะปลดปล่อยดวงวิญญาณลูกเทพครั้งสุดท้ายวันที่ 11 พฤศจิกาค่ะลูก
วันที่11
11 พฤศจิกาจ้ะ
7หรือ11
11 ค่ะ
11
วันที่ 11 พฤศจิกา
อ๋อวันที่11พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ ใช่แม่จะส่งลูกเทพส่งเทพบริสุทธิ์เป็นครั้งสุดท้ายและจะทุบเชิงตะกอนเลย
อืมก็
นะเพราะว่าอันนี้คือได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็จะเตรียมการสร้างเจดีย์ให้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อืม อ่าฮะ
นะเพราะว่า อันนี้คือ แม่จะลาพุทธภูมิเป็นชาติสุดท้ายใครที่สนใจจะส่งลูกเทพบริสุทธิ์แจ้งผ่านคุณประวัติวันวินได้เลยนะคะ
อ่า อ่าฮะ
แม่บอกเอาไว้ ใครที่ปรารถนาที่จะส่งเทพบริสุทธิ์ที่ตกค้างอยู่ลูกนะและถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองเอ๊ะเราค้างอยู่หรือเปล่า
ครับ อืม
นะทำซะลูกเพราะมันครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อือฮึ ครับ
จ้ะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน
จ้ะ
นะครับแม่พรามจะพาไปไหนก็
<laughs>
<laughs> นี่
เรื่องโชคลาภ
อ่า
แม่บอกได้เลยนะคะคุณประวัติจากนี้ไปราหูทับลัคนาแม่เป๊ะค่ะ
อ่า นั่น
นะมาอย่างที่แม่บอกอะว่า
อันนี้ อันนี้เคยมีคนมาขอไหมเนี่ย
คุณประวัติรู้ไหมว่าแม่ตะเคียนให้หวยแม่นมาก
อ่า
คนสี่คิ้วถูกเขาได้ไป246แล้วเขาไปตัด4664
อ่า อ่า
นะแล้วก็มีอยู่ตอหนึ่งเลข4ยังอยู่เลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเขาดูตรงนี้ สาธุแม่ลูกขออนุญาตนะนี่เขาดู6ตรงนี้
อืม
นี่เขาดู6ตรงนี้คุณประวัตินี่
อ่า อ่า
แล้วคนที่มีหนี้นะเวลาที่เขาแบบว่าเขามาขออุ๊ยขนลุกนี่
อ่า อ่าฮะ
เขามาขอของเขาเอง
อืม
เขามาขอของเขาเองแต่จะต้องมากลางคืนนะคุณประวัติแปลกมาก
อืม
ตะเคียนเนี่ยต้องขอกลางคืน
อันนี้ไม่ได้ขอให้แต่เขามาก็เขาก็มาได้เอง
น่ะได้เองนี่เขาไปถูกหวยลาวงวดนั้น36แล้วมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วมันก็ไปติด
อืม อ่า อ่าอ่า
มันก็เป็นเรื่องแปลก
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ มันเป็นตะเคียนทองที่เดียว
อ่า อ่าฮะ
ที่ท่านบอกว่า
อ้าวแล้วนั่นทาสีดำละ
ไหน
พระพุทธรูป
อ๋อ ราหูย้ายไงคะคุณประวัติ
อ่า
รู้ไหมว่าราหูย้ายวันนี้ นะ
เออ
ราหูย้ายแล้ว
พาขึ้นไปดูสิขึ้นไปทางไหนขึ้นไปทางนี้หรือขึ้นทาง
ราหูย้ายแล้วทับลัคนาแม่โดยตรงเลย
เออ อือฮึ
ปีครึ่งค่ะจากนี้ไปเราจะทัวร์เรื่องโชคลาภกันปีครึ่งสำนักพราหมณ์ เอาเป็นที่ตั้งเลยเพราะว่าหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่า
นี่แม่พรามจะพาไปดูนะครับจะพาไปดู
ดูหลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำ
ใครที่ หลวงพ่อดำแปลว่าความลับสวรรค์ลูกนะ
อืม
ความลับสวรรค์คือสีดำ
อ่า
นะคะ เชิญค่ะ
โอ้ยขึ้นละโอ้
เดินดีๆ เดี๋ยวเขารู้ว่าแก่อย่าร้องโอย
เถ่าคือ เถ่าคือกันเนี่ย
<laughs> นี่ ค่ะบริเวณนี้จะมีพระประธาน
อันนี้ก็จะเป็นพระองค์ใหญ่นะครับพระองค์ใหญ่นะครับ
อัน นี้คือหลวงพ่อดำ
อันนี้ องค์หลวงพ่อดำ
ค่ะใครที่มีความลับ เขาเรียกความลับสวรรค์จากนี้ไป พระราหูก็จะมาสถิตที่หลวงพ่อดำ
อ่า อ่าฮะ
นะ จากนี้ไปเราก็จะมาขอโชคขอลาภที่หลวงพ่อดำกันนะ
อืม
ให้ ความลับต่างๆ
อ่า
คนที่อยากรู้ความลับสวรรค์นะ
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันกับแม่พาม
อ่าฮะ
คนที่อยากรู้เรื่องความลับสวรรค์แล้วก็
อืม
ที่นี่เป็นลานฝึกสมาธิค่ะ
อ่า
เวลาที่เขามาบวชมาถือปฏิบัติแม่ให้นั่งหน้าพระเลย
นี่ ก็มานั่งอยู่ที่นี่
ให้มานั่งอยู่หน้าพระเลยค่ะ
ครับ
ให้มาปฏิบัติแล้วลูกก็จะรู้ว่าชาติภพลูกทำอะไรมา
อืม
วาสนาลูกได้แค่ไหนเป็นอย่างไร
อ่าครับ
ค่ะ นี่แหละ
นี่นะครับอันนี้หลวงพ่อดำนะครับข้างหลัง
จ้ะหลวงพ่อดำค่ะ
อันนี้ต้นนี้ก็ยังมีคนมาขอเลขอยู่ใช่ไหม
มาขออยู่ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เขาก็ได้กันอยู่นะเพราะว่า
อะไรต้นอะไรต้นแจง
ต้นแจงค่ะ
ต้นแจง
ใช่
ข้างหลังองค์หลวงพ่อดำก็จะเป็นต้นแจง
ใช่เป็นที่ของเทวดาที่รักษาหลวงพ่อมาสถิตอยู่
อืม นี่ตรงนี้นะครับ
จ้ะ
หลายคนก็มาขอเลขขอนี่ตรงนี้ ขอโชคลาภตรงนี้ เยอะมากนะครับ
นี่ คุณประวัติเห็นไหมยังเป็นเลข4 อยู่เลย
นี่นะครับ ที่แถวแถวนี้นะครับ
ก็มันเป็นโชควาสนาของเขาด้วยล่ะ
อ่า
มันเป็นโชควาสนาบารมีของเขาพอนั่งอธิษฐานจิตเขาก็เห็นของเขาเอง
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นเทวานิมิตแม่เชื่อสิ่งเหล่านี้
อืม อืม
เพราะว่าแม่เจอมาก่อนใครเพื่อน
<laughs>
นะ ได้มีเงินสร้างพระก็เทวดาที่ต้นแจงนี่แหละลูก
อ่า
นะท่านได้ซื้อวัสดุก่อสร้างได้สร้างพระ ท่านก็
ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เนี่ยนะครับก็เนี่ยนะครับ
โดนบันดาลใช่ เนี่ยค่ะ
เยอะแยะมากมายครับก็จากเลขหวยว่างั้น
ถูกต้องนะคนจะเอามาจากไหนแล้วลูกเพราะว่าเขาไม่มีตังกันนะลูก
<laughs> อ่า อ่า
นะต้องรอโชคลาภถึงจะได้ทำบุญ
ก็ได้
เทวดามาฝากบุญค่ะลูก
อ่า
ท่านก็อยากสร้างบุญเนาะท่านก็
สิ่งที่สร้างอย่างนี้ก็เงินจากหวยนะครับก็คิดดูว่าต้องถูก ประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้หวยขนาดนี้
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวเดินไปข้างบนนะครับ
มาเอง
อ่า
คนที่เขามีองค์อ่ะเขามาขอเจ้าแม่เจริญศรีอ่ะ
อ่า
เขามาของเขาเองแต่เขาก็จัดเครื่องจัดของกันมาเขาก็ได้กันนะคุณประวัติ
อ่าฮะ จ้ะ อ่า ครับ
แต่เขาก็ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา แต่ถ้าบอกว่าสร้างโบสถ์วิหารก่อลานเจดีย์อย่างเงี้ย
อ่า
ท่านก็ช่วยเนาะ
ครับ
แม่ก็ยังบอกอู้อัศจรรย์
อืม อันนี้ก็จะเป็นที่ นี่นะตอนนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำเป็นสีทาสีใหม่แล้วนะ สีเงินกับสีดำ
ต้องทาสีใหม่เพราะว่าเดี๋ยว ก็มันยังไม่เสร็จแม่จะต้องสร้างเจดีย์ครอบคุณประวัติ
อืม
แม่จะต้องสร้างเจดีย์ครอบเอาไว้
อืม
ว่าแม่ใหญ่ก็ดีพ่อใหญ่ก็ดีและแม่ก็เขียนว่าลาแม่ใหญ่ลาพ่อใหญ่ชาติสุดท้าย
อ่า
นะเพราะแม่เสร็จงานแล้วแม่จะ
นะ อัน นี้พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ชาติสุดท้าย
อ่า
ใครที่เบื่อหน่าย
อันนี้แม่ใหญ่
ใครที่เบื่อหน่ายการเกิดนะคะคุณประวัติใครที่เบื่อหน่ายต่อการเกิด
อ่า อ่าฮะ อ่า
เกิดทุกชาติทุกชาติ
อ่า
ใครไม่ทุกข์ก็แล้วแต่แต่แม่เนี่ยคือลาพ่อใหญ่ลาแม่ใหญ่ชาติสุดท้าย
อ่า
แล้วแม่ จะสร้างเจดีย์ครอบนะ
อ่าอ่าฮะ
ว่าแม่ใหญ่ก็ดีพ่อใหญ่ก็ดี
อ่า
นะเพราะฉะนั้นการระลึกถึงคุณของการเกิดแล้วเราได้ความตายแถมมาด้วยเนี่ย
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่อยากตายก็ไม่ต้องเกิดลูก
<laughs>
<laughs> นี่แหละค่ะแม่ก็เลยเตรียมทำเจดีย์รอทุบเชิงตะกอนเสร็จก่อนแล้วก็ถึงจะก่อเจดีย์ขึ้นสูง 5 เมตรค่ะ
อ่า อืม ครับอันนี้ก็จะทำสูง5
สูง5 เมตร
เมตรทำครอบทั้งสองอันเลย
ใช่ ทำครอบทั้งสองอันก็มันยังไม่เสร็จนะลูกมันดังซะก่อนก็เลย
อ่า อ่า
ต้องหยุดพักไปแป๊บหนึ่ง
ก็ทำไปเรื่อยตามภาษา
ใช่ ทำไปเรื่อยนั่นแหละแต่แม่คิดถึงคุณประวัติอยู่นะว่า
ตามภาษ อ่า
ลูกหายไปไหนเนาะ
<laughs>
เนี่ยความรักที่ยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่นะคะ
อ่า
ก็คือครั้งสุดท้ายนะวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 66 นะเริ่ม
อ่า
9:59 น.เหมือนเดิมค่ะ
ครั้งสุดท้ายใครจะมาร่วมก็มาร่วมได้นะ
ถ้าใครมาไม่ได้ก็โอนปัจจัยมาทางคุณประวัติก็ได้ลูกนะ
อ่าก็ อืม
เพราะว่าพิธีส่งเทพบริสุทธิ์ครั้งสุดท้าย
อ่า
แล้วในครั้งเนี้ยนี่แม่จุดธูปทุกวันนะ
อ่า
แม่ทุ่มครึ่งแม่จุดธูปทุกวัน
อ่าฮะ
ก็คือเดี๋ยวพอส่งเทพครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงนี้จะทุบให้โล่งเลยแล้วก็จะเอาไปก่อตรงนู้น
อ่าฮะ
นั่นแหละ เป็นหน้าที่
อืม เป็น
นะแล้วก็ จะขอฝากเรื่ององค์พระธาตุอนุโมทนาลูก
อืม
พระปฐมเจดีย์พระพุทธมารดาจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้
จ้า
ใครที่อยากฝึกสติใครที่คิดว่าตัวเองอะทำบุญเอาไว้มาก
อืม อืม
แล้วอธิษฐานไม่เป็นว่าขอให้บุญนี้แปลงเป็นรูปพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันขอให้ปลดหนี้ได้
อืม จ้า
นะใครที่อธิษฐานไม่เป็นนะลูก
ครับ
เดี๋ยวแม่จะพาอธิษฐาน นะขอเวลา3
อืม
วัน
อ่า
นะขอเวลา3 วันเพื่อมาจูนกันใหม่ลูก
อ่า
มาจูนกันใหม่นี่นะคะพระธาตุอนุโมทนาพระปฐมเจดีย์พระพุทธมารดา
อ่า อ่า
เจดีย์ของคนเป็นแม่ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ
อันนี้นะครับวันนี้เราก็มาที่สำนักของแม่พรามนะครับก็ใครที่จะอยากมาที่นี่ก็มาได้ที่ปากช่องนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรตำบลขนงพระ
จ้ะขมลงพระ
ขนงพระ อำเภอ
ปักหมุด วัดเกิดแก้วนิมิตก็ได้หรือสำนักแม่พรามอยู่อำเภอปากช่อง
อ่า อ่า
จ้ะ
สำนัก ปฏิบัติธรรมธรรมโชติ
ใช่สำนักปฏิบัติธรรมธรรมโชติรัน
หิรันนะครับ ก็พิมพ์ไปแค่นี้ก็ได้ที่ปากช่องนะครับสำนักปฏิบัติธรรมธรรมโชติหิรันที่ปากช่องนะครับโคราชนะครับก็สามารถที่จะมาหาแม่พรามได้มาเยี่ยมมาเยือนมาพูดคุยกับแม่พรามได้นะครับก็
ได้จ้ะด้วยความยินดี
มีอะไรที่จะมาปรึกษาก็สามารถที่มาปรึกษาได้แต่เรื่องเลขหวยรวยเบอร์ไว้นะครับติดตามกันนะเพราะว่าแม่พรามก็ช่วงนี้ซึ่งเข้าพรรษาอยู่เลขก็อาจจะยังไม่ได้ให้มากนักเดี๋ยวรอดูว่าออกพรรษาแม่พรามจะมีตัวเลขอะไรเด็ดๆให้นะครับเพราะว่าแม่พรามบอกว่าเดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกันนะครึ่งปีหน้านะครึ่งปีหน้าเดี๋ยวจะรวยไปด้วยกัน
แน่นอนค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องลูก 18 เดือนทั้งหมด18 เดือนราหูทับลัคนาแม่พาม
อ่า
นะได้โชคใหญ่เพราะแม่น่ะ
อ่า
ของแม่น่ะลาภะสุภะ ได้ 12เลย
อืม อ่า
ตกที่เกี่ยวกับเรื่องจะสร้างมหาเจดีย์เทวดาจะเอาทรัพย์มาฝากไว้ลูก
อ่า
นะทำยังไงจะได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันลูกนะ
อ่ะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณแม่พรามมากเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้าจ้าสวัสดีจ้า FC ทุกคนสวัสดีค่ะจ้า